เรามาดูอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจกันนะครับท่านผู้ชมครับจำกันได้ใช่ไหมครับว่าเวลาคนจีนมาเที่ยวเมืองไทยทีไรเนี่ย เขาก็จะมักจะกรูไปซื้อสินค้าไทย แล้วพอเวลากรูไปซื้อเสร็จปั๊บนะครับก็เหมือนประเภทว่าเป็นผู้นำในการซื้อปั๊บพูดตามจีนจะตามทันทีโดยที่ไม่ต้องฟังเหตุผลนี่เป็นลักษณะพฤติกรรมการซื้อของทัวร์จีนในไทย แล้วก็สินค้าที่เวลาติด top 10 ที่คนจีนชอบซื้อมากเนี่ยก็จะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับตั้งแต่ยาหม่องยาดมยาสีฟันนะครับกอเอี้ยนะครับจนกระทั่งไปถึงพวกขนมแช่ หวานกวนอะไรต่างๆเนี่ยครับอีกหนึ่งในนั้นก็คือเป็นกระเป๋าหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างมากๆแล้วเวลาไปทีไรตามห้างเนี่ยก็จะเห็นคนจีนทั้งนั้นเลยนะฮะที่เข้าไปในร้านแห่งนี้คนไทยแทบไม่เจอฝรั่งแทบไม่ต้องเห็น ผมกำลังหมายถึงร้านที่ขายเครื่องกระเป๋าที่มีชื่อว่านารายา นะครับปรากฏว่านารายาเนี่ยนะครับเพิ่งออกมาให้ข่าวเหมือนกันนะครับว่าในที่สุดเนี่ยตอนนี้สิ่งที่เขาเคยพึ่งลูกค้าคนจีนจะเป็นส่วนใหญ่ส่งผลให้ในขณะนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์กระเป๋าของกลุ่มนารายาหรือแม้แต่การตัดสินใจบริหารทางธุรกิจและโมเดลธุรกิจของนารายาเนี่ยถึงคราวต้องปรับเปลี่ยนเหมือนกันนะครับเรื่องนี้คุณพศินลาทุรัสนะครับเป็นผู้บริหารฝ่ายพัฒนาธุรกิจของนารายอินเตอร์เทรดจำกัดเนี่ยนะครับบอกว่าเนี่ย7 เดือนผ่านมาแล้วที่โควิดเนี่ยนะครับเข้ามาสะบักสะบอมในประเทศไทยแล้วก็ทำให้หนึ่งการเดินทางก็ไม่มีหดหายเครื่องก็เข้ามาไม่ได้กำลังซื้อสำคัญจากจีนตอนนี้ก็ไม่มาเนื่องจากว่าเขาเองก็มีปัญหาจากเศรษฐกิจถึงแม้ว่าจะฟื้นจากโควิดในระดับหนึ่งที่เร็วกว่าแต่การเดินทางออกนอกประเทศของคนจีนขณะนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อยในปีนี้หรือแม้แต่ปีหน้า นอกจากนี้แล้วการคาดการณ์เกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ของการฟื้นตัวของสายการบินทั่วโลกถูกยืดยาวออกไปจนถึงปี 64-65 นะครับอาจจะไม่ถึงปี 65ซะด้วยซ้ำไปซึ่งเป็นเวลาถึง 3-4 ปีกว่าจะฟื้นด้วย เพราะฉะนั้นแล้วสินค้าของทางนารายาขณะนี้ซึ่งส่วนใหญ่นะครับพึ่งนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวจีนเนี่ยเกินกว่า 70% ท่านผู้ชมคิดดูสิครับ100 คน 70 คนขึ้นเป็นจีนหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นพอจีนไม่เข้าเลยเกิดอะไรขึ้นครับรายได้ก็ไม่เข้านะสิ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับผู้บริหารของทางด้านนารายาอินเตอร์เทรดเนี่ยนะฮะก็เลยต้องพูดถึงตรงนี้ครับว่า หลากหลายอย่างตอนนี้เนี่ยนะครับสินค้าหลักๆของนารายาเช่นกระเป๋าผ้าตอนนี้หลายคนอาจจะมองว่าเป็นสินค้าที่บางทีก็มองว่าสิ้นเปลืองหรืออะไรเนี่ยครับปรากฏว่าตอนนี้ยอดขายตกต่ำเป็นจำนวนมากเลยนะครับและสินค้าที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพตอนนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่นารายาเองก็ถือว่ากำลังทบทวนเหมือนกันนะครับ ในขณะช่วงที่เกิดโควิดมา7 เดือนเต็มๆเนี่ยก็ทำให้ค่ายนารายอินเตอร์เทรดซึ่งผลิตกระเป๋าผ้าเนี่ยนะครับหันเปลี่ยนไปผลิตหน้ากากผ้า ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องเอาเงินเข้าบริษัทกันแล้วละครับแม้ว่าจะเป็นสภาพคล่องก็ยังดีในขณะที่ต้นทุนก็เพิ่มสูงขึ้นอยู่เนี่ยนะฮะจำเป็นต้องทำอย่างนี้และที่สำคัญตอนนี้โมเดลทางธุรกิจของนารายาอินเตอร์เทรดกำลังเปลี่ยนไปด้วย คือเขาคาดหวังว่าหลังจากที่จบโควิดซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่เนี่ยนะครับกลุ่มบริษัทนารายอินเตอร์เทรดซึ่งทำพวกประเภทกระเป๋าผ้าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำจากผ้าออกมาในรูปแบบกระเป๋าเนี่ยเขากำลังจะทำแผนวิจัยและพัฒนาใหม่เลย คือตอนนี้กลายเป็นว่านารายาในอนาคตเนี่ยนะครับ จะกลายไปเป็นธุรกิจที่ผลิตเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้าและสกินแคร์ เห็นไหมฮะ กำลังจะเปลี่ยนรูปแบบใหม่แล้วนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องเกิดการปรับตัวทั้งสิ้นครับในเมื่อโมเดลแบบเก่าตอนนี้เรายังไม่รู้เลยนะครับว่าโควิดจบแบบไหน 2 สถานการณ์โควิดที่กินเวลามาถึง7เดือนเต็มๆเพราะว่าตอนนี้มันกำลังทำให้เกิดพฤติกรรมคุ้นชินแบบใหม่ ที่ไม่ได้ทำให้เกิดการใช้ข้าวของหรือแม้แต่ซื้อหาข้าวของแบบเดิมเหมือนก่อนเกิดโควิดอีกต่อไป นะครับดังนั้นค่ายนี้เองเนี่ยนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ที่หันมาทำหน้ากากผ้าเนี่ยบอกว่าตอนนี้ขายหน้ากากผ้าไปแล้ว4ล้านชิ้นจากโรงงานที่อยู่ในเครือของนารายอินเตอร์เทรดหรือว่าแบรนด์นารายาเนี่ยนะครับวันหนึ่งเนี่ยผลิตได้ 60,000 ชิ้นใน2โรงงาน และนอกจากนี้เนี่ยก็มีการส่งออกไปในประเทศใหม่ๆเพิ่มอีก1เท่าตัวจากก่อนหน้านี้ขายได้36ประเทศทั่วโลกแล้วคือตอนนี้หันมาขายหน้ากากอย่างเดียวเลยเป็นหน้ากากผ้าเนี่ยนะครับขณะเดียวกันเนี่ยก็จะพบว่ารายได้ของกลุ่มเนี่ยหายไปถึงครึ่งหนึ่งคือ 50% นะฮะ ข้อมูลเนี่ยนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ สินค้าของนารายาเนี่ยนะครับก็จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนคือไม่พึ่งหน้าร้านอย่างเดียวแล้วหันไปขายผ่านระบบออนไลน์ของทางเมืองจีนไม่ว่าจะเป็นทั้ง Shopee แล้วก็ JD.com ซึ่งเป็นเว็บออนไลน์อีคอมเมิร์ซใหญ่อันดับต้นๆของจีนแผ่นดินใหญ่ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็กลายเป็นว่าอนาคตเนี่ยนะฮะ มีความจำเป็นที่กลุ่มนารายาอาจจะต้องปรับเปลี่ยนโมเดลธุรกิจของเขาเองไปเป็นผลิตเสื้อผ้ากับสกินแคร์และก็จะปรับเปลี่ยนช่องทางด้วยในการเน้นไปขายออนไลน์และร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปด้วย นะครับเขาบอกว่ารายได้ของเขาเนี่ยนะฮะ คาดว่าในปี 63 เนี่ยรายได้ของนารายาเนี่ยยอดขายรวมจะติดลบจากปีที่แล้วไม่น้อยกว่า 50% นะครับส่วนการเรื่องของการขยายสาขาเนี่ยเรามักจะเห็นนารายานี่ชอบไปเปิดสาขาเรื่อยๆเลยใช่ไหมฮะเขาบอกว่าตอนนี้การขยายสาขาตอนนี้ชะลอหมดเลยเก็บแผนใส่ลิ้นชักหมดนะครับเพราะสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยจริงๆทุกวันนี้นารายามีสาขาอยู่ในประเทศไทยนี่28 สาขา นะทั่วไทยนะ28 สาขานะครับแต่ปรากฏว่าตั้งแต่มีการปลดล็อกมาเนี่ยบริษัทก็เปิดสาขาได้เพียงแค่23อีก5ยังปิดตายอยู่นะครับนะฮะนั้นตอนนี้ก็กลายเป็นว่าจะยังไม่มีแผนการลงทุนเพิ่มเติมอะไรทั้งสิ้นสำหรับแบรนด์นารายาซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์อันดับต้นๆที่คนจีนชอบมากนะครับเวลามาแล้วยังไงก็ต้องซื้อกลับบ้านกลับช่องไปเหมือนกันนะครับเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เพิ่งออกมาให้ข้อมูลว่าเขาได้รับผลกระทบแบบไหนและจำเป็นต้องปรับตัวเองไปสู่รูปแบบไหนอย่างไรในอนาคตนะครับ